สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่พี่
บัดนี้ไฟสิไว้แบบไหนวะ
พี่
มันบ่มีวิดีโอ มันไฟสิได้อยู่บ่วะ
ได้แล้วเนาะ
มีอินเทอร์เน็ตได้บ่
ได้
ไฟเป็นตัวใด
พี่ งามคือคนนะ งามคือเจ้าของ นี่พี่น้อง ป่ามันฝรั่งเพิ่น ป่ามันฝรั่งเพิ่นพี่น้อง มันฝรั่ง อันนี้ก็ต้นบวบซูชินี่เนาะพี่น้อง ซูชินี่
Guck mal, oh, ja, ja, warum du nicht Video mit drin bei dir?
ไป งามคักงามแน่ จ้ะ